ณบริเวณอันสงบสงัดแวดล้อมไปด้วยแมกไม้หนาทึบเป็นฉากเบื้องหลัง ต่อไปเป็นเนินผาซึ่งบางตอนก็ชันบางตอนก็ลาดกระท่อมหลังเล็กนั้นตั้งอยู่โดดเดี่ยวอาทิตย์กำลังโคจรขึ้นสูงแสงก็แรงกล้าขึ้นเป็นลำดับ บุคคลทั้งหมดได้มาพบกันณที่นี้เอง เเสน สุรศักดิ์ มิตร เมืองแมน วิง ไกรลาศ กรด แก้วสามสีและปลิว ปานทองรวมทั้งสมุนใหม่ของวิงและกรด บัดนี้อีกเหมือนกันปลัดแก้วผู้ยิ่งใหญ่ได้ตกเป็นเชลยของเขาทั้งหมดอย่างสิ้นหวังความเคร่งเครียดในสีหน้าของเเสน สุรศักดิ์เป็นเรื่องที่มิตรสหายของเขายังรู้ว่าเกิดจากอะไรแม้ว่าคนเหล่านั้นจะเดาถูกว่าเเสน สุรศักดิ์จะมีความคิดที่จะจัดการกับปลัดแก้วอย่างไรเขาก็ยังเดาไม่ออกว่าแสนเริ่มต้นจะใช้ความพยาบาทของเขาสิ้นสุดลงในแบบใดกันแน่ กรด แก้วสามสีได้รายงานว่าเขาจัดการกับปลัดแก้วทำนองไหนและหมอจะไม่ตื่นจนกว่าจะเกือบเที่ยงนั่นแหละ ถ้าจะหนักเกินไปแล้วมันจะถึงตายไหมวะปลิวถามไม่ตายมันนอนนานหน่อยแล้วเมื่อมันตื่นก่อนอื่นทั้งหมดเลยนะมันต้องวิ่งหาน้ำหากว่ามันไม่ได้น้ำนะมันจะแทบขาดใจเอาเลยทีเดียวนี่แหละเป็นสมบัติที่ดีอย่างหนึ่งของข้าที่อุตส่าห์ติดตัวมาจากเบตงเว้ยระวังให้ดีนะเว้ยวิง ไกรลาศเตือนมันจะทำให้เองกลายเป็นคนขี้ลักขี้ขโมยขึ้นมา คนทั้งหมดได้ล้อมวงกันนั่งกินอาหารที่พวกพ้องซื้อหามาจากตลาดและที่ขาดไม่ได้ทั้งไม่มีวันจะขาดก็คือเหล้าตลอดเวลาที่มิตรสหายของเขาได้สนทนาหยอกล้อกันอย่างคลึกครื้นแสนนิ่งเงียบหัวคิ้วขมวดเข้าหากันอยู่ตลอดเวลาหลายคนไม่อยากเอาใจใส่เพราะรู้ว่าในไม่ช้าเขาต้องตัดสินใจทำอย่างใดอย่างหนึ่ง มิตร เมืองแมนมีความรู้สึกยิ่งไปกว่าคนเหล่านั้นและในที่สุดเขาก็ไม่ปล่อยแสนไว้กับปัญหาอันสับสนของเขาอีกต่อไปเมื่อเขาเอ่ยขึ้นอย่างเอาการเอางานทุกคนก็ยุติเรื่องที่กำลังพูดกันและหันมาสนใจกับถ้อยคำของมิตร เมืองแมนผู้เต็มไปด้วยสติปัญญา ฉันรู้ว่าแสนกำลังคิดอะไร แสนจะต้องไปเสียหัวทำไมวะวิ่งตัดบทเอาง่ายๆเพียงประเดี๋ยวเดียวเท่านั้นพวกเราก็ขุดหลุมลึกตั้งโยชน์ฝังมันเสียทั้งเป็นก็สิ้นเรื่อง มิตรมองดูหน้าสหายร่างใหญ่ของเขายังอึดอัดใจแสนสนใจในสีหน้าของเพื่อนเขาอยู่ไม่น้อยใครต่อใครก็หันมามองเพ่งใบหน้าของมิตร เมืองแมนอย่างไม่เข้าใจคิดอะไรเหรอฉันรู้สึกว่ามิตรมีอะไรอึดอัดอยู่มากเอาการ ฉันอยากจะพูด เขาระบายลมหายใจออกมาแรงๆ แต่ก็รู้ว่ามันจะทำให้แสนไม่สบายใจหรือขัดขวางความคิดเห็นบางอย่างที่เป็นเรื่องของแสนแต่คนเดียว ไม่มีอะไรที่จะเรียกว่าขัดใจในระหว่างเราทั้งหมดความคิดเห็นของมิตรเป็นเรื่องที่เราควรต้องฟังแม้มันไม่ตรงกับความคิดเห็นของฉันแต่นานมาแล้วเราก็อยู่ของเราโดยบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นเพราะเหตุผลข้อนี้มิตรย่อมรู้ใจฉัน ถ้าเช่นนั้นฉันจะพูด ในที่สุดมิตร เมืองแมนก็ตัดสินใจ ฉันไม่เห็นด้วยอย่างที่วิงเป็นคนพูดเมื่อสักครู่นี้ แปลว่ามิตรไม่เห็นด้วย ปลิว ปานทองเอ่ยขึ้นมาบ้าง ในการที่เราจะสังหารไอ้แก้วเสีย มิตรพยักหน้า ปลิว ปานทองเลยว่าต่อ ทั้งที่มันสังหารพ่อของเขา มันหรือพวกของมัน ทั้งที่มันทำลายความผาสุกของครอบครัว ทั้งที่มันได้วางแผนสังหารเราอย่างทารุณครั้งแล้วครั้งเล่า แล้วก็ทั้งที่มันได้ฆ่าตาเฒ่าผู้น่าสงสารของเราเสียคนหนึ่งแกตายไปต่อหน้าต่อตาเรา การที่ปลิว ปานทองได้กล่าวเช่นนั้นดูเหมือนจะทำให้หลายต่อหลายคนแสดงความไม่พอใจ เว้นเสียแต่แสนสุรศักดิ์ซึ่งไม่มีสีหน้าผิดแผกแตกต่างจากเดิมเท่าไหร่นัก ถึงอย่างนั้นฉันก็ยังไม่เห็นด้วยอยู่ดีที่จะจัดการให้สำเร็จสิ้นไปตามแผนพยาบาท หลายคนพยายามจะพูดแต่แสนห้ามแล้วเตือนว่า การโต้เถียงยังไม่ควรมีเวลานี้ เราควรต้องฟังความคิดเห็นของมิตรให้ละเอียดก่อน มันจะไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาเลยที่จะแสดงความคิดเห็นของคนหลายๆคนพร้อมกัน ในจำนวนทั้งหมด มิตร เมืองแมนเป็นผู้มีความเฉียบแหลมลึกซึ้ง มีอัธยาศัยนุ่มนวลกว่าปลิว กว่าวิง กว่ากรด และแม้แต่แสนเอง และบางคราวเขาก็ทำให้ทุกคนรู้ว่าเขาเป็นคนมีความรู้สูง เขาเป็นที่พิศวงสงกาของมิตรสหายในกรณีที่เกี่ยวกับความเงียบเหงา อย่างคนที่มีอารมณ์ตกอยู่ในความอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวในบางคราว ข้อสำคัญที่สุด เขาไม่เคยและแสดงความไม่พอใจอย่างมากที่ใครจะชักชวนให้เขาพูดถึงความหลังของเขา เขาไม่เคยเอ่ยแม้แต่คำเดียว อุปนิสัยใจคอของมิตรทำให้แสนมักปรึกษาหารือกับเขา หรือบางคราวก็เชื่อถือถ้อยคำ สิ่งเดียวที่ไม่มีใครกล้ากล่าวได้ว่าเขาน้อยหน้ากว่าใครก็คือการต่อสู้ ตลอดเวลาที่คนเหล่านี้ได้ร่วมหัวจมท้ายกันมา ไม่มีใครเห็นมิตร เมืองแมนถอยหลังให้แก่การต่อสู้หรือปรปักษ์คนใดของเขาแม้แต่น้อย หลายคราว เขาเอ่ยขึ้นท่ามกลางความสนใจและไม่พอใจของคนอื่นนอกจากแสน ในฐานะที่ฉันเป็นเพื่อนแท้ของแสน ในขณะที่ปลัดแก้วจะตายเสียเมื่อไหร่ก็ได้นั้น ฉันคิดว่าการปล่อยปลัดแก้วไว้ต่อไป จะเป็นเรื่องยุ่งยากไม่รู้จักหมดสิ้น คิดอย่างนี้แล้วทุกคราว ฉันก็ขยับจะยิงไอ้หมอนั่นให้ได้ล่ำไป แต่อำนาจอย่างหนึ่งคอยเหนี่ยวรั้งฉันไว้ตลอดเวลา มันทำให้ฉันรู้สึกว่าชีวิตการต่อสู้ครั้งแล้วครั้งเล่าของเราร่วมกันมา และของฉันต่อสมัยที่ยังปราศจากมิตรสหายทั้งหมดนี้ ฉันได้ยืนหยัดต่อสู้อย่างลูกผู้ชาย แม้ในชีวิตของฉันมีมากมายหลายครั้งที่โดนการต่อสู้อย่างลอบกัด และผลจากการลอบกัดจะได้บันดาลให้ชะตาชีวิตฉันวกวานอยู่กับการพเนจร อดมื้อกินมื้อ สิ้นสูญทุกอย่างเท่าที่มี ฉันก็ไม่ต้องการให้ชีวิตฉันได้พบการต่อสู้อย่างลอบกัด ปลัดแก้วรอดตายไปด้วยเหตุนี้ แต่เดี๋ยวนี้ วิงขัด หยุดทีวิง แสนเอ็ด จริงอยู่ หากมันเป็นเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ ปืนในมือของแสนมีกระบอกหนึ่งหรือไม่มีเลย และเมื่อแสนได้พบปลัดแก้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นผลให้ปลัดแก้วต้องดับจิตไป ไม่ว่าจะด้วยความทรมานอย่างแสนสาหัสเพียงไร เป็นเรื่องที่ไม่มีความจำเป็นต้องไปนึกถึงมัน ก็เมื่อการสังหารปลัดแก้วไม่มีความหมายอะไรแล้ว มีอะไรแตกต่างที่เราจะสังหารมันวันนี้ เพราะว่าไหนๆมันก็เหมือนกันแล้ว กรด แก้วสามสีเอ่ยขึ้นยังอดไม่ได้ มันทำนองว่าเราเลือดเย็นเกินไปความพยาบาทมาดร้ายท่วมหัวใจเรามากเกินไปมิตรยังคงพูดเอื่อยๆ แสนยังคงอยู่ปากพลีต่อไปครอบครองสมบัติของเขาเป็นหลักฐานสักวันหนึ่งเธอต้องแต่งงานกับหญิงอันเป็นที่รักของเธอวันที่ผ่านไปเธอจะเป็นใหญ่เป็นโตขึ้นทั้งที่เธอไม่ปรารถนามันแต่อดีตที่ผ่านไปความร่มเย็นเป็นสุขของชาวปากพลีผู้สุจริตทั้งหลายจะทำให้คนเหล่านั้นระลึกอยู่เป็นนิจว่าเพราะน้ำมือของเธอฉันคิดว่านี่ก็เป็นกุศลอันหนึ่งที่ได้ตอบแทนความดีงามของเธอส่วนเรื่องความเจ็บปวดที่ได้รับจากปลัดแก้วฉันก็ไม่มีทางที่จะโต้เถียงขัดแย้งความเจ็บหรือความพยาบาทที่มีอยู่ในจิตใจเธอเลยเธอมีสิทธิ์ทุกอย่างที่จะทำอะไรก็ได้ตามความพอใจของเธอแต่ว่าจำเป็นนักเหรอชีวิตคนคนหนึ่งคิดดูให้ดีคุณค่าของมันเมื่อดับลงไปด้วยน้ำมือเธอจะเป็นการชดใช้อย่างสมบูรณ์เหรอ พูดต่อไปเถอะแสนเตือนเมื่อเห็นมิตรหยุดไปครู่หนึ่ง ความรู้สึกของเธอเธออาจมองเห็นหรือสำนึกว่าสมกันแล้วแต่เหตุการณ์เกิดขึ้นในวันนี้คือวันดับของปลัดแก้วจะติดความทรงจำของเธอไปนานเท่านานกระทั่งวันหนึ่งเธอจะคิดขึ้นมาได้ว่าการจองเวรของเธอไม่ได้ทำให้เธอเป็นสุขใจเท่าไหร่นักหรอกการสังหารคนนั้นมีความแตกต่างอยู่มากนะแสนหากเธอสังหารปรปักษ์ของเธอด้วยชั้นเชิงการต่อสู้มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่การสังหารคนชนิดมัดมือเชือดคอฉันเชื่อเหลือเกินว่ามันฝืนความรู้สึกเธออยู่มากทีเดียวและยิ่งเป็นการจำเป็นที่ต้องทำทั้งที่มันค่อนข้างฝืนความรู้สึกตัวเองอยู่ด้วยแล้วผลจะกลายเป็นบาปอันหนึ่งที่ประทับอยู่ในความทรงจำแล้วมันจะทรมานเธอต่อไป เราจะปล่อยมันไปอย่างนั้นเลย วิงร้องถามขึ้นอย่างอัดอั้นตันใจ กฎหมายรอปลัดแก้วอยู่แล้วความผิดของเขามากมายก่ายกองกฎหมายมีหลักฐานที่จะมัดตัวเขายังกระดิกไปไหนไม่ไหวแล้วเหล่านั้นมันเนื่องมาจากกรรมชั่วสารพัดอย่างที่เขาได้ก่อขึ้นคนที่มีความบาปอย่างปลัดแก้วไม่เป็นการสมควรที่เขาจะด่วนถูกตัดสินด้วยความตายความตายจะกลายเป็นความสุขของคนคนนี้ไปเขาอาจเจ็บปวดรวดร้าวก่อนตายแต่เมื่อทุกอย่างลงเอยกันด้วยความตายความเจ็บปวดความทรมานก็ไม่มีความหมายอะไรความตายเป็นความสิ้นสุดความเจ็บปวดความทรมานความสำนึกในบาปบุญคุณโทษไม่เกิดประโยชน์ใดๆเหมือนกันทั้งที่เขาจะสำนึกก็เพียงชั่วขณะก่อนจะตายอันเป็นธรรมดาของคนเข้าตาจนปลัดแก้วควรเข้าตารางไปควรจะให้กฎหมายเป็นผู้ชี้ขาดว่าความผิดร้ายของเขาเขาควรได้รับโทษสถานใด แล้วยังไง ปลัดแก้วก็จะมามีชีวิตยืนยาวต่อไปเพื่อสำนึกว่าเขาได้ทำอะไรผิดพลาดลงไปซึ่งเป็นผลให้เขาเสวยความทุกข์ชั่วชีวิตเขาเขาทำความชั่วอะไรไว้บ้างตารางสำหรับคนอย่างปลัดแก้วไม่เหมือนกับตารางสำหรับบรรดาไอ้เสือทั้งหลายที่นอนกลางดินกินกลางทรายผจญความทุกข์ยากจนกระทั่งทั้งชีวิตด้านปราศจากความรู้สึกแต่ปลัดแก้วเต็มไปด้วยความผาสุกมีบริวารล้อมหน้าล้อมหลังจะกินจะนอนเกือบพูดได้ว่ามีคนคอยป้อนให้มีเมียน้อยคอยปรนนิบัติเขามีความสุขดังพระราชาแต่ชีวิตในเรือนตารางจะเป็นอีกอย่างหนึ่งมันจะให้ความทรมานแก่เขายังบอกไม่ถูกทีเดียว ชีวิตของเขาก็จะยืนยาวเพื่อใช้บาปเหล่านั้นพวกชาวบ้านปากพลีก็จะพูดกันถึงน้ำจิตน้ำใจของแสนสุรศักดิ์ว่าเป็นบุคคลผู้ไม่รู้แก่อำนาจของความพยาบาทชีวิตของเธอก็จะมีความผาสุกฉันอยากให้เธอลองคิดข้อนี้ดูแต่หากว่าเธอไม่เห็นด้วยเธอปรงใจจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งตามความต้องการของเธอฉันก็ไม่มีอื่นใดนอกจากเห็นพ้องด้วยเพราะชีวิตของปลัดแก้วเป็นของเธอเธอผู้เดียวเท่านั้นที่จะจัดการกับเขาได้แสน ทุกคนต้องเงียบงันลงไปและเต็มไปด้วยความครุ่นคิดผิวหน้าของแสนสุรศักดิ์ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วเขาก็ลุกขึ้น เราค่อยพบไอ้หมอนั่นกันแสนพูดห้วนๆมิตร เมืองแมนกรอกเหล้าเข้าปากจุดบุหรี่สูบราวกับแน่ใจว่าจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นต่อไปซึ่งเขาพร้อมที่จะปฏิบัติตามแนวทางของสหายเขายังไม่ปริปากอะไรอีก วายร้ายแห่งปากพลีลืมตาขึ้นอีกครั้งหนึ่งเมื่อค้นพบว่าชีวิตยังอยู่กับร่างแม้ว่าในลำคอจะแห้งผากเหมือนเต็มไปด้วยทรายเขายังคงพยายามข่มตาราวกับว่าการกระทำเช่นนั้นจะทำให้เขาตื่นจากฝันร้ายหรือไม่ก็พยายามทำลายความฝันอันไม่เป็นมงคลให้ดับลงเสียทีเพื่อว่าจะได้ตื่นขึ้นเสวยความผาสุกอีกสืบไป ความทรงจำต่อเหตุการณ์อันวิบัติของเขายังตรึงแน่นอยู่ในสมองที่ปวดร้าวเขาลำดับมาเรื่อยมากระทั่งนาทีสุดท้ายก่อนจะหมดสติด้วยเหล้าอึกใหญ่ที่เขาตะลีตะลานดื่มเข้าไปด้วยความกระหายมันต้องมีอะไรแฝงอยู่เบื้องหลังถ้าเช่นนั้นเขาไม่มีหวังที่จะได้พบลูกสาวหรือนายกวยคนนั้น ใครเป็นคนที่เขาต้องพบทั้งที่ยังไม่อาจคิดหาคำตอบได้ปลัดแก้วต้องผงกหัวขึ้นอย่างรวดเร็วพร้อมกับใช้มือควานไปรอบๆพุง เพื่อนตายของเขาไม่อยู่มันควรอยู่หรือเคยอยู่ปืนทั้งสองกระบอกก็หายไปคอหอยเขาต้องการความเย็นของน้ำจะเป็นน้ำคลองหรือน้ำฝนอันใสสะอาดก็ได้ เมื่อเขาลืมตาเต็มตากวาดมองสภาพภายในกระท่อมเก่าๆหลังนั้นปลัดแก้วก็รู้สึกว่าบัดนี้ไม่ต่างอะไรกับเขาตายไปแล้วถูกลากไปยืนอยู่เบื้องหน้ายมบาล มีชายหลายคนรวมทั้งกรดแก้วสามสีบังหมุดและแสนสุรศักดิ์เรียงรายไปรอบห้องแม้ว่าปลัดแก้วจะเป็นผู้ที่มีดวงจิตอันเหี้ยมหาญกักขระทารุณไม่เคยกลัวมนุษย์หน้าไหนเคยสังหารเคยผจญกับการต่อสู้อย่างเอาเป็นเอาตายมานับครั้งไม่ถ้วน บัดนี้เขาหาได้เป็นปลัดแก้วคนเก่านั้นไม่ความกลัวพุ่งมาจากไหนตอนไหนท่วมสายเลือดและซึมเข้าไปในวิญญาณของเขาสิ้นเชิง ขณะหนึ่งเหงื่อของเขาแตกท่วมใบหน้าและเสื้อที่เขาสวมสายตาเขาไม่ผิดจากลูกกวางที่จนมุมเขาหมดหวังที่จะใช้ชีวิตนาทีสุดท้ายของเขาให้สมควรกับความเป็นปลัดแก้วผู้ยิ่งใหญ่เสียแล้วเขาเดาออกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้คือกับดักเขายังไม่มีทางที่จะเล็ดลอดไปได้เลยแสนสุรศักดิ์วางกลหมากรุกให้เขาเดินยังหลีกเลี่ยงไม่ได้ ปลัดแก้วรู้จักแต่ชัยชนะ เสียงของศัตรูคู่พยาบาทผู้เยาว์วัยกว่าเขาดังขึ้นอย่างเหี้ยมเกรียม แต่เมื่อแพ้แกก็ไม่ผิดอะไรกับลูกหมาอดตัวหนึ่งเท่านั้นเองเดี๋ยวนี้แกกลัวอยู่อย่างเดียวเท่านั้นคือกลัวตายใช่ไหมประหลัดแก้ว เอ็งชนะเสียงของประหลัดแก้วดังขึ้นก็เอาชีวิตข้าเสียเถอะ มันแน่ละข้อนั้นน่ะประหลัดแก้วยกมือขึ้นลูบคอหอยมองหน้าคนนี้ทีคนนั้นทีเดี๋ยวนี้ไม่มีใครอยากจะเป็นมิตรกับเขาหรือที่ถูกคนเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นศัตรูกับเขาศัตรูผู้เข้ามากระชั้นชิดเขาโดยเขาเองก็หารู้ตัวไม่แม้แต่มิตร เมืองแมนครั้งหนึ่งเคยเป็นเขยชั่วขณะของเขายังจะมีความเจ็บใจเจ็บร้าวอันใดที่เหนือไปกว่านี้อีกในเมื่อเขาเองค้นพบความลี้ลับทั้งปวงด้วยตนเองจนหมดสิ้น กรดแก้วสามสีเจ้าบังหมุดมิตร เมืองแมนเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นฝ่ายของแสนสุรศักดิ์ทั้งสิ้น ตาของเขาลายไปชั่วขณะหน้ามืดจนกระทั่งต้องฟุบลงกับพื้นแล้วคลางออกมาอย่างคนที่ไม่อยากจะถึงที่ตายในฉับพลัน ขอน้ำข้าหน่อยเถอะ ขอน้ำ แกไม่ต้องการเมียน้อยไม่ต้องการกำนันอุ่นและพวกพ้องของแกหรอกเหรอต้องการน้ำอย่างเดียวเหรอ น้ำ น้ำ ฮะ ตอนนี้น้ำเห็นจะมีราคาค่างวดกว่าชีวิตของศัตรูที่กระเฮี้ยนกระหือรืออยากได้แล้วสินะกรดแกให้น้ำคุณประหลัดเราหน่อยสิ กรดแก้วสามสีตักน้ำในกระป๋องส่งให้ประหลัดแก้วตะคุบขันอลูมิเนียมเล่ากับเห็นเป็นสวรรค์ วิ่งแกจะไปไหนแสนถามฉันจะออกไปเอาขวดเหล้าเดี๋ยวเดียวเท่านั้นวิ่งตอบแต่ซุ้มเสียงผิดปกติไปหน่อยหนึ่ง เขาหายไปแวบเดียวก็หิ้วขวดเหล้าติดเข้ามาด้วยมิตร เมืองแมนยืนเอาไหล่พิงฝาบุหรี่ติดอยู่ที่มุมปากเขาวิ่งสบตากับมิตรแล้วเดินเข้าไปหาพร้อมส่งขวดเหล้าให้ยักษ์ใหญ่กระซิบบอกสหายเขาเบาๆหน้าตาแสนอย่างกับยักษ์ฉันไม่เคยเห็นเขามีหน้าตาน่ากลัวอย่างนี้มาก่อนเลยสาบานได้ เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายเขาจะไม่มีหน้าตาเช่นนี้อีกเลยในชีวิต ความเคร่งเครียดบนใบหน้าของแสนสุรศักดิ์เกิดขึ้นจากความวุ่นวายใจอย่างใหญ่หลวงเมื่อเขาถูกความหลังอันปวดร้าวคุโพลงขึ้นมาเหมือนว่าเหตุการณ์อันชั่วร้ายซึ่งเป็นเคราะห์กรรมของเขาครอบครัวของเขาและพวกพ้องของชาวปากพลีที่ได้รับจากปลัดแก้วนั้นเพิ่งจะเกิดขึ้นหยกหยก ดวงตาอันวาวามไปด้วยอำนาจความรู้สึกราวกับเพลิงจ้องจับอยู่ที่เสือผู้ซึ่งบัดนี้ไม่ต่างอะไรกับลูกแมวทั้งที่ได้ดื่มน้ำเข้าไประงับความกระวนกระวายจนหมดขันเขายังขอดื่มอีกขันหนึ่งเขาดื่มกระทั่งมันทะลักออกมาจากปากของเขาแต่ปลัดแก้วก็ยังไม่พออยากจะดื่มมันอีกต่อไป ชีวิตทั้งชีวิตที่เต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่บัดนี้เจ้าของชีวิตสำนึกแน่แท้แล้วว่าไร้ค่าเขาไม่ปรารถนาสภาพการเช่นนี้เลยเขากลายเป็นคนสิ้นคิดและทันทีด้วยปราศจากสำนึกถึงชาติลูกผู้ชายความหวังของเขายังเหลืออยู่เพียงริบหรี่ว่าจะรอดตายไปครั้งนี้ก็ด้วยความพยายามอย่างสุดสติปัญญาเพื่อร้องขอจากแสนสุรศักดิ์ซึ่งมิใช่อื่นใดนอกจากมัจจุราชสำหรับเขาคนเดียว แล้วจะทำยังไงกับฉันต่อไป เป็นคำถามของคนสิ้นหวัง นั่นสิเราจะทำยังไงกับแกต่อไป แสนเริ่มพูดเสียงต่ำในลำคอแม้จะค่อนข้างเบาแต่มันก็เสียดลึกลงในจิตใจของอีกฝ่ายหนึ่งพอที่จะทำให้สะท้านขึ้นมาได้ เรากำลังนึกอยู่เราจะเอายังไงกับแกดีมันถึงจะเหมาะ การที่จะช่วยตัวเองได้ปลัดแก้วมองเห็นแต่เพียงอย่างเดียวคือปากของตัวตราบใดที่ยังมีลมหายใจตราบนั้นชีวิตยังมีหวังอยู่เสมอปลัดแก้วไม่ได้ลืมข้อนี้เลย ชีวิตฉัน เขาพยายามจะปรับเสียงให้ชัดเจนพยายามจะหว่านล้อมจูงใจแสนสุรศักดิ์ ก็เหมือนชีวิตคนทั้งหลายเมื่อจะตายก็ไม่มีราคาค่างวดอย่างไรไม่ว่าจะตายเองหรือตายด้วยกระสุนของแกแม้ว่าจะเจ็บแต่ก็ไม่พ้นตายไปได้ ฉันไม่เคยเห็นใครฉลาดอย่างแกเลยเสียงของวิงดังขึ้นอย่างหมั่นไส้แม้ว่าใกล้จะตายเต็มทนเข้าไปแล้ว ฉันไม่ใช่คนฉลาดอะไรนักหนาที่พอใจคือพอใจที่จะพูดก่อนตายเพราะฉันรู้ว่าวันใดแสนชนะวันนั้น ฉันก็ไม่มีชีวิตมันก็ทำนองเดียวกันวันใดแกชนะวันนั้นก็คือวันตายของฉันใช่ไหมเล่าแก้ว มันเป็นเรื่องของการต่อสู้เขาอ้อมแอมเปล่าเลยไม่ใช่การต่อสู้อย่างที่ลูกผู้ชายเราจะเอ่ยถึงมันชีวิตของแกแกอาจใช้ความเป็นลูกผู้ชายให้การต่อสู้มาบ้างนั่นเราไม่รับรู้แต่เท่าที่เราเห็นเราได้เห็นการต่อสู้ของแกที่เราไม่ยอมเรียกว่ามันเป็นการต่อสู้ที่จะเกิดขึ้นระหว่างผู้ชายต่อผู้ชายสองมือกับสองมือมีดกับมีดหรือปืนต่อปืนหรือไม่ที่สุดการประจันหน้ากันสิ่งที่แกเรียกมันว่าการต่อสู้แท้ที่จริงคือการลอบกัดต่างหากแก้วคนอย่างแกไม่รู้จักการต่อสู้เลยถ้าลอบกัดแล้วเราก็ยอมรับว่าแกมีความถนัดอยู่มากเมื่อคืนเนี่ยหัวหน้าหมาหมู่ที่ยกไปโรมรันที่บ้านฉันน่ะมันไม่ใช่การลอบกัดหรอกเหรอ แสนก็ได้เข้าไปในบ้านของฉันนะ ถูกเข้าไปในถ้ำของหมาหมู่ไงฝูงหมาทั้งหลายก็พากันนึกว่าทุกตัวเต็มไปด้วยเขี้ยวเล็บฝูงหมาเหล่านั้นได้ยินว่ายกมาจากทั่วสารทิศเพื่อสร้างความยิ่งใหญ่ให้แก่หัวหน้าหมาฝูงหมาเหล่านั้นรวมทั้งแกด้วยก็เชื่อเหลือเกินว่าไม่มีงานใดจะยิ่งใหญ่กว่านั้นไม่มีใครจะยิ่งใหญ่กว่าแกและฝูงของแกแต่แกก็ค้นพบไม่ใช่เหรอว่าแท้ที่จริงทั้งครอกทั้งฝูงก็หมาขี้เลื้อนที่อยู่ในความมืดความระแวงความจนใจทำให้แกกัดหางของตัวแกเองฝูงของแกกัดหางของตัวมันเองซึ่งมันคิดว่าเป็นศัตรูปลัดแก้วถึงกับต้องกัดริมฝีปากของตนเองให้เลือดหลั่งซึ่งความจริงเลือดในอกของเขาแทบกระอักออกมาเป็นริมๆและถ้าหากว่ามันเป็นไปได้และเขาต้องดับจิตในทันทีทันใดก็เห็นจะไม่มีความสุขอันใดจะยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นอีกแล้วสำหรับเขา ครั้นแล้วฝูงหมาทั้งหลายก็ยกพลไปเปล่าไม่ได้ไปอย่างนักเลงอะไรเลยไปอย่างปราศจากฝีมือสักแต่ว่ามีปืนนักเลงอุบาทไปถึงก็ยิงยิงหากว่าไอเด็กไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมคนนี้ไม่ทำเช่นนั้นฉะไหนจะทำให้ไอ้นักเลงเห็นความยิ่งใหญ่ไพศาลของแกความมั่งคั่งของแกที่แกปล้นไปจากคนอื่นมันไม่ใช่ความยิ่งใหญ่แก้วมันไม่ใช่จีรังยั่งยืนอะไรเลย เพื่อชีวิตที่จะยังมองเห็นตะวันต่อไปปลัดแก้วผู้ยิ่งใหญ่แห่งปากพลียอมรับว่า คนเราเมื่อถึงคราวก็ยอมสำนึกได้เหมือนกัน ข้อนี้ฉันยอมรับ ฉันสำนึกว่าในความผิดพลาดในความบาปของฉันที่ก่อไว้แต่หนหลังมันอาจเป็นประโยชน์ถ้าความสำนึกนั้นยังประทับอยู่กับชีวิตฉันซึ่งยังไม่ถึงอันจะเป็นไปแล้วฉันก็ต้องการจะมีชีวิตใหม่เดินทางใหม่และชำระล้างความผิดเก่าแก่มากมายให้สิ้นไป คนอย่างแกจะทำได้เหรอแก้วแสนสุรศักดิ์หัวเราะเหมือนคนอารมณ์รื่น ความชั่วร้ายมันพอกสันดานแกจนกระทั่งความดีไม่มีโอกาสจะพูดออกมาแล้วแก้วมันก็อะไรอยู่นะที่พูดมานะ ฉันรู้เขาสารภาพต่อไป หากว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ วันหนึ่งแกก็ต้องตายด้วยกระสุนของตำรวจไม่เช่นนั้นใครอีกหลายคนก็ต้องดับชีวิตไปด้วยน้ำมือแกอยู่ดีเปล่าเขาปฏิเสธฉันจะไม่ทำอย่างนั้นเลยแสนฉันรู้ว่าคุกตารางคือที่ใช้บาปของฉันฉันรู้ว่าที่นั่นคือการพิสูจน์ว่าฉันเป็นคนเลวร้ายอย่างไรฉันจะยอมรับกรรมนั้นเพื่อชดใช้กรรมที่ฉันได้สร้างการเวลาจะให้ความสำนึกผิดยิ่งขึ้นจะทำให้ฉันคิดอะไรต่อมีอะไรมากขึ้น ทุกคนอดยิ้มไม่ได้ คนอย่างแกประหลัดแก้วแสนชี้หน้ามีความคิดอย่างหมาจิ้งจอกตลอดเวลาการเวลาจะให้อะไรแกในคุกเปล่าเลยแกคิดอยู่ว่านาของแกยังอยู่อีกหลายร้อยหลายพันไร่ใบกู้ยังอยู่เต็มตู้ของแกทองยังอยู่เต็มหีบใหญ่ของแกเงินยังอยู่เต็มถุงของแกแล้วคุกตารางจะมีประโยชน์อะไรสำหรับคนที่มีสิ่งเหล่านี้แกเข้าคุกไม่ช้าแกก็เป็นเจ้าชายในคุกโดยอำนาจสมบัติพระสถานเหล่านั้นของแกพวกเราทุกคนที่นี่พวกชาวปากพลีทุกคนไม่มีใครเชื่อหรอกว่าคนอย่างแกจะรู้จักคุณค่าของความดีงามวิง เขาหันมาทางปิยมิตรของเขาแกเชื่อเหรอ ประหลัดแก้วมองหน้าวิงไกลลาดเหมือนวิงวอนให้สหายร่างยักษ์ของแสนสุรศักดิ์ช่วยเอ็นดูยอมรับว่าเขาเป็นคนที่มีหวังจะประกอบคุณงามความดีวิงหัวเราะมองหน้าแสนแวบหนึ่งแล้วก็ส่ายหน้า <laughs> ฉันไม่เชื่อ แกละกด อีกครั้งหนึ่งประหลัดแก้วใช้สายตาอันเต็มไปด้วยความวิงวอนทำนองเดียวกันกับที่เขาได้ใช้กับวิงคราวนี้เขาคิดว่าเขายังคงมีหวังเพราะว่าอย่างน้อยในแก้วสามสีได้พึ่งพาอาศัยเขามาก่อน ฉันเชื่อ กรดพูดเอื่อยๆ เชื่อนะเชื่อว่าคนคนนี้เป็นคนที่ไม่มีหวังจะทำอะไรดีเหมือนอย่างคนธรรมดากับเขาทั่วไปตลอดชาตินี้ป่วยการละถ้างั้นป่วยการจะถามทุกคนเปล่าๆแสนว่าไม่มีใครหรอกที่จะเชื่อว่าแกเป็นคนดีนี่นะแก้วฉันจะบอกให้แกรู้นะถ้าหากกฎหมายเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ตัดสินความชั่วร้ายของคนชั่วอย่างแกแล้วเราก็แกถูกปล่อยไว้ท่ามกลางคนปากพลีแกจะเละยังไม่มีชิ้นดีเลยฉันยังไม่รู้ว่าฉันจะเล่นงานแกยังไงดีมิตรสหายของฉันที่ยืนอยู่ที่นี่ต่างมีความรู้สึกเหมือนกันยิ่งพี่ยิ่งน้องเหนือพี่และน้องเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนของฉันด้วยวิง แสนสุรศักดิ์หันมาทางวิงผู้ไม่อาจอ่านความรู้สึกของปิยมิตรผู้ยิ่งใหญ่ของเขาว่าขณะนั้นเป็นอย่างไรสีหน้าของเขาคล้ายแววตาของเขา วิงแกทำตัวแกเป็นตุลาการหน่อยฉันจะกล่าวหาปลัดแก้วว่าเขามีความผิดอย่างไรและความผิดของเขานั้นเขาควรมีชีวิตอยู่หรือว่าตายตกลง วิง ไกรลาศตอบสั้นที่สุดพร้อมกันนั้นเขาก็เทเหล้าจากขวดเข้าปากเอื้อกใหญ่ ตลอดเวลาที่ปลัดแก้วมามีหลักฐานที่ปากพลีอันไม่ใช่ถิ่นกำเนิดของเขาเขาได้คบหาสมาคมกับคนที่มีลักษณะนิสัยชั่วร้ายเขาเลี้ยงพวกไอ้เสือปล้นทั้งหลายไว้คนเหล่านั้นได้เที่ยวปล้นสะดมคนหาเช้ากินค่ำหากินโดยสุจริตให้ได้รับความเดือดร้อนต้องพลัดพรากจากกันเพราะทารุณกรรมของสมุนปลัดแก้วแล้วคนเหล่านั้นก็เอาข้าวของที่ปล้นได้มาให้ลูกพี่ของเขาจับจ่ายใช้สอยถ่ายเทเป็นอื่นไปบอกทีเลยว่าคนอย่างปลัดแก้วควรมีชีวิตอยู่หรือว่าตาย วิง ไกรลาศระเบิดเปรี้ยงปร้างออกมาเอาไว้หาหอกอะไรตายห่าเสียละดี เห็นไหมแก้วข้อหาของฉันสหายของฉันได้ตัดสินอย่างนี้ ปลัดแก้วตะกุมตะกลามดื่มน้ำจนหมดขันมิตร เมืองแมนสงบอยู่ข้างประตูจุดบุหรี่สองมวนพร้อมกันมวนหนึ่งเขาโยนให้ปลัดแก้วผู้มีความกระหายทุกอย่างที่เขาคิดว่ามันจะดับความวุ่นวายใจที่เกือบจะทำให้เป็นบ้าตะครุบมาอัดเหมือนดังว่าอยากจะเคี้ยวกินมันเสียทั้งมวลเลยทีเดียว ปลิวเขาหันมาทางปลิว ปานทอง สหายเฒ่าของเราแกจำได้ไม่ใช่เหรอสหายของเราผู้ถูกยิงข้างหลังในคืนที่มีการต่อสู้กันอย่างเราเป็นฝ่ายถูกลอบกัดตามเคยสหายเฒ่าของเราคนนั้นเป็นคนที่ไม่มีอันตรายกับใครเลยแกเป็นคนมีอารมณ์สนุกมือของแกเกือบจะคอนปืนไม่ขึ้นอยู่แล้วคืนวันนั้นคนของปลัดแก้วบุกขึ้นไปยิงเราที่บ้านเราก็เสียคนเฒ่าผู้ที่เรารักและนับถือไปคนหนึ่งโทษของปลัดแก้วแกตัดสินอย่างไร เราขุดหลุมไว้แล้วปลิว ปานทองกัดกรามสายตาเขาที่มองปลัดแก้วนั้นบอกชัดว่าหากการตัดสินได้เป็นไปตามความต้องการของตนแล้วเขานี่แหละขอรับอาสาเป็นผู้ลงมือเอง เชือดคอมันเสียฉันขอรับหน้าที่เองแสนไอ้แก้วไม่ควรมีชีวิตอยู่อีกต่อไปขอให้ฉันได้เป็นคนจัดการมันเองขอให้ฉันได้เชือดคอมันด้วยมือฉันเอง กรด แสนหันมาทางกรด แก้วสามสี พ่อแม่ของฉันต้องวอดวายจากฉันไปพี่น้องของฉันต้องย่อยยับเพราะคนคนนี้เขาทำลายคนเหล่านั้นสมบัติเหล่านั้นสารพัดอย่างคนอย่างปลัดแก้วเพียงข้อหาเท่านั้นแกคิดว่าเขาควรอยู่หรือตาย ให้เขาตายแต่อย่าให้ตายเร็วต้องตายช้าๆ แสนสุรศักดิ์หันมาทางมิตร เมืองแมนปิยสหายทั้งสองสบตากันด้วยความรู้สึกที่มีต่อกันอย่างลึกซึ้งก่อนที่แสนจะพูดอะไรมิตร เมืองแมนก็กล่าวขึ้นมาก่อนว่า ฉันเข้าใจความรู้สึกของเธอดีแสนเรื่องราวทั้งหลายที่เป็นมาแล้วปลัดแก้วเป็นคนโลกโลกจริงๆแม้ครั้งหนึ่งฉันได้อาศัยอยู่ร่มไม้ชายคาเขาความจริงนะมันไม่ใช่บุญคุณอะไรหรอกแท้จริงแล้วเขาควรนึกถึงบุญคุณฉันมากกว่าหากว่าฉันมีน้ำใจอย่างเขาแล้วปลัดแก้วก็จะไม่มีลมหายใจเสียนานแล้วเขาไม่ได้รู้เลยแม้แต่สักนิดว่าเราเป็นอะไรต่อกันแต่เดี๋ยวนี้เขารู้แล้วเขาควรขอบใจฉันหรือที่ถูกขอบใจเราและควรตระหนักด้วยว่าพวกเราไม่ใช่หมารอบกัดอย่างที่เขาได้ทำกับเราญาติของเธอและบิดาของเธอสรุปแล้วความเลวร้ายอันใดมาเปรียบไม่ได้กับของเขานั้นแม้ว่าจะถึงศาลสถิตยุติธรรมและได้ประสบข้อเท็จจริงอันสมบูรณ์ว่าเขาทำผิดร้ายอย่างไร แล้วฉันเชื่อว่าจะไม่มีศาลไหนปล่อยให้เขาลอยนวลอยู่ในโลกนี้ต่อไปได้แต่ศาลอันเต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตาธรรมในใจของเธอนั้นอาจเป็นอีกสถานหนึ่งข้อนั้นฉันจะไม่พูดฉันรู้เธอต้องการคำตัดสินของฉัน ปลัดแก้วยกมือทั้งสองของตนเข้าพนมที่หน้าอกยังไม่รู้สึกตัวมิตรเมืองแมนมองอย่างเวทนาแล้วหันมามองทางแสน ปลัดแก้วควรต้องตายนั่นคือคำตัดสินของฉัน